อุ้ยปลาขาวก็ลงแหม
ปลาขาวกระโดดครับผม
ลูกพี่
นี่ครับ
ไม่ล่ะ
นี่ครับ ปลาช่อนครับ ปลาช่อน น่าจะเป็นปลาดุกนะครับ นี่ครับ โอ้ยปลาดุกสวยๆเลยครับ แบน สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกหมายนะครับ เดี๋ยวมาดูหมายนะครับผม นี่ครับหมายก็ แถวข้างวัดเขียนนะครับ บ้านโคกตราดนะครับ บ้านตะแบกนะครับ บ้านตะแบกอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเป็นป่ามันนะครับ ก็เขาปลูกมันปลูก ถั่วฝักยาวครับ มันเป็นที่โล่งนะครับนกก็ลงมาหากิน เศษมันครับ ก็วันนี้ก็เอา สายด่วนมาครับ ใส่ หลักนะครับ มาลองดูครับว่ามันจะ ทำดีขนาดไหนครับ ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ใส่แล้วครับ นะครับใส่ไปตรงนี้นะครับ ใส่ชุดนะครับอ้อมนกครับ นี่ครับมาลุ้นกันครับ ใส่ไว้อยู่ใต้ต้นมะม่วงครับ นกขันเต็มครับ แต่ไม่รู้ตัวมีตัวไหนสู้หรือเปล่า เคยได้ไปตัวหนึ่งครับ หมายนี้เคยได้ไปตัวหนึ่งแล้วครับ ที่ใส่ตอนนั้นครับ แต่เอากระโจมมาใส่นะครับ สายด่วนก็ทำนะครับ นก ก็เขาเคยผูกขามาครับเคยเล่น นกผูกขาครับ มันก็ ไม่กลัวนะครับ ก็ทำนะครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับผม นกก็บินมาใกล้แล้วครับ ตรงต้นมะม่วงไม่ไกลครับ มะม่วงฝั่งนู้นครับ ตรงกับต้นมะพร้าวครับ มาเกาะอยู่ครับ นกเกาะ บินมาเกาะอยู่ ต้นมะม่วงครับ ตรงกับต้นมะพร้าว นกไล่คูกันเต็มเลยครับ นกป่า ไล่คูกันเต็มเลยครับ ไล่คูเต็ม ครับ ติดนกเอี้ยงครับผม ติด2 นิ้วครับ นกเอี้ยงครับ เดี๋ยวปลดปล่อยกันครับ เขายังไม่ทันเข้าครับ ให้เอี้ยงเข้าก่อนครับผมนี่ ครับ ปล่อยเข้าไปครับ ใส่ไปที่เก่าครับ ก็เอา บ่วงชุดใหม่ใส่ครับ บ่วงชุดติดตะกี้มานั่งปลดอยู่ครับ พันกันลุงตุงนังนะครับผม มีนกป่ามาลงครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ กำลังเดินไปหาครับ กำลังวิ่งไปหาเลยครับ ไม่รู้ตัวไหนครับ ยังไม่ขันนะครับ ไปแล้วครับ ไปดิ่งไปเลยครับ มาลุ้นครับว่า จะเป็นยังไงครับ วิ่งไปหานกต่อเลยครับ ไปยืนมองนกต่อครับ เดินไปหาแล้วครับ เดินไปแล้ว เดินไปใกล้นกต่อแล้วครับ ไปถึงต้นมะพร้าวแล้วครับ นกต่อคูครับ แต่ยังไม่ได้ยินเสียงนกป่า สายด่วนคูแล้วครับ นกป่าไม่คูเลยครับ ไม่ได้ยินเสียงนกป่าคูเลยครับ นกป่าไปทางไหนแล้ว บัง ยืนบัง อยู่ต้นมะพร้าวนะครับ ตรงกับต้นมะพร้าวครับ เดินเข้าไปหาแล้วครับ เดินเข้าไปหาแล้ว ต่อคู่ใหญ่ครับ นกป่าไม่คูครับ เดินออกครับผม มันไปสู้ครับ เดินออกมาครับ เดินออกกลับมาคืนครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงใกล้ๆต้นกล้วยนะครับ เดินออกมาเฉยครับ ไม่สู้ครับผม ครับ ข้างๆต้นกล้วยนะครับ ครับ ต้นตรงกลางนะครับ เดินออกเฉยครับ ไม่สู้ครับ เสียงใหญ่อยู่ตัวนึงครับ มาลองอยู่ใกล้ๆครับ เสียงใหญ่อยู่ทางนู้น เกาะอยู่ มารับ มาต้นนี้ ครับเสียงเล็กครับอันนี้ เกาะอยู่ ตรงต้น ที่ใส่ ให้สายด่วนครับ อยู่ตรง ยอดนะครับ ตรงใบมะพร้าวยื่นนะครับ อยู่ตรงยอดนะครับ เสียงเล็กครับอันนี้แต่ไม่รู้กี่กุ๊กนะครับเรียกใส่อยู่ สายด่วนก็ทำใหญ่ เอา โอ้ไอเอี้ยงลง ไอเอี้ยง โอ้ ออกไป เอา ไอเอี้ยง โอ้ย นกเอี้ยงติดอีกแล้ว โอ้หลุดไป โอ้ยเอี้ยงนะ อีห่าเอ้ย นกกำลังเข้า ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ แต่ไม่รู้ไอ้เอี้ยงมันทำบ่วง นี่หมดหรือยังครับ ครับ ตีกันนะครับ ตีกันครับ โอ้ยเอียงก็ไปวุ่นอีก เอา แล้วครับติดแล้วครับ ติดแล้วครับ นี่ครับ ได้ยินเสียงมีอ่างอยู่คำหนึ่งครับ ครับติดอยู่ตรงนั้นครับ นี่ครับผม ตีปีกมาครับ ดูครับน่าจะเต็มข้อว่ะ โอ้ เต็มข้อครับผม นี่ครับ ติดเต็มข้อเลยครับ เสียงเล็กครับ น่าจะมีอ่างอยู่คำหนึ่งครับผม เอาดูเอา เอาเลย เอาสายด่วนเอา สายด่วนเอาเร็ว เร็วเร็วเร็ว สายด่วนไม่เอาครับ โดนตีไปหลายตุบครับ เนี่ยสายด่วนนะ ขึ้นหลังสายด่วนนะครับ ตีกัน 2-3 ทีบินมาอีกตัวหนึ่งครับจะมาแจมด้วยครับ พอดีตัวนี้ติดก่อนครับผม ครับ สวยๆครับ ครับ บินมาจากต้นนู้นนะครับครับ ต้นมะม่วงต้นนู้นครับ ล่อนลงมาครับมาเกาะอยู่ ต้นที่ใสนี่ครับ ใกล้ๆกันครับ จะด้วยเนาะ กี้ได้ยินหลิ่วเสียงใหญ่ครับ นี่ครับอยู่พุ่มนี้ครับตีปีกไล่ตัวอื่นอยู่ครับ นี่ครับ อยู่พุ่มนี้ครับ เดี๋ยวไปหา ที่ใส่ครับ ใส่เอาหลิ่วครับ หลิ่วเสียงใหญ่มากครับตะกี้ เทินเขาอยู่นี่ครับตีปีกไปตีปีกมาครับตัวไหนไปใกล้ตีปีกไล่หมดครับ เดี๋ยวจะไปใส่ดูครับ ขันอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆเลยครับ ผมมาอยู่ใกล้ๆครับเขาก็ยังไม่บินหนีครับนี่ครับหลิ่วครับ ครับเนี่ยอยู่พุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวจะใส่ตรงนี้ครับ จะมองไม่เห็นนะครับหญ้ามันสูงครับ ถอนกว่าจะได้ครับตะกี้ นะครับมาลุ้นกันครับว่า มันจะลงมาสู้เปล่า ทำดีครับตัวนี้ ตีปีกไล่ตัวอื่นอยู่ครับ หลิวตันเลย หลิวตันเลย นี่ครับขันอยู่ครับ ครับอยู่ทางกิ่ง ขวามือครับ นะครับ ตรงขวามือกิ่งตั้งๆสองอันครับอันข้างนอกนะครับ น่าจะมองเห็นครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับว่ามันจะลงหรือเปล่า มันเห็นมันน่าจะลงครับ แต่ลงก็ เราดูตอนมันติดนะครับ ไม่รู้สายด่วนจะทำหรือเปล่า เราดูแต่นกป่ามันตีปีกครับสายด่วนมันก็จะทำ หมาก็เยอะครับผม มาใกล้ๆเลยครับ ไล่คูนกป่าครับ ไล่คูนกป่า เดี๋ยวคอยดูครับถ้ามันเห็นมันจะลงหรือเปล่า มาลุ้นให้ได้หลิวด้วยกันครับ สายด่วนยังไม่ร้องเลยครับ น่าจะอยู่ป่าลึก รกมาก เลยไม่กล้าร้องครับ ถ้าร้องแล้วลงเลยนะครับเนี่ย สายด่วนยังไม่ทำเลยครับ นกต่อก็ไม่ทำเลยครับเพื่อนๆเอาไปใส่ใหม่ไม่ทำเลยครับ โอ้ นกป่าลง หากินข้าว ไม่รู้ไปทางไหนแล้วครับไม่ได้ยินเสียง เทิร์นมันอยู่ตรงนี้นะครับตีปีกไล่ตัวอื่นอยู่ ตันเลยครับ เสียงกลางๆไปหาใหญ่ครับ หายไปทางไหนเนาะนกต่อก็ไม่ร้อง หยุดเลยครับ ดีมันรกมากครับมองไปไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวลุ้นดูอีกสักหน่อยครับ ครับ นู่นครับร้องอยู่นู่นครับ ร้องอยู่ข้างป่านู่นครับ นู่นครับไปร้องอยู่นู่นครับ โอ้ นกต่อไม่ขันครับ นกต่อไม่ขันนกก็หยุดเฉยๆเลยครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว มาแก้ตัวใหม่ครับ รู้แล้วครับว่ามันอยู่ตรงไหนครับ ตอนกลางวันก็จะออกมาหากินอยู่นี่ครับนี่ครับข้าวก็กำลัง จะสุกครับ นี่ครับข้าวกำลังจะสุก ลงมาหากินอยู่แถวนี้ครับตอนกลางวัน แต่ตอน ช่วงเย็นๆก็ไปนอนอยู่ในป่านู่นครับ ครับ น่าจะแค่นี้นะครับ สายด่วนไม่ทำเลยครับ ได้ตัวหนึ่งหยุดเลยครับ เก็บนกก่อนครับ ครับหมายนี้ก็นกก็เยอะครับผม ก็ เยอะมากครับ มีทั้งสองกุ๊ก ว่างก็มีครับแต่ว่าใส่ยากครับหมามันเยอะครับ หมามาเดินแถวนี้เยอะครับ ใส่ก็นั่งไกลไม่ได้ครับ นี่ครับหลิวก็ร้องนะครับร้องอยู่ในป่าครับ เดี๋ยวหลังแก้ตัวใหม่ครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ครับได้หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ หนึ่งแต้มเสียงเล็กครับแต่ไม่รู้กี่กุ๊กครับลงมาเรียกอย่างเดียวครับ ใส่ ตีไก่สายด่วน นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ